ทำอะไรกันน่ะ
แคะยางครับ
แคะยางออกจากก้อนหิน
ใช่ เอาหินออกจากยาง เอายางออกจากหินครับ
เอาเหรอ
ธุรกิจของบ้านเราคือร้านยางเล็กๆครับ แล้วกูก็มาแคะยางทุกวันที่พ่อเอายางมา
อ๋ออันนี้คือเป็นเขาเรียกว่ายางอะไรลูกยางเปอร์เซ็นต์เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ยางเปอร์เซ็นต์
ยางในมันจะอยู่ข้างในครับ
มี ยางในอะไร ยางในอะไร เขาเรียกว่ายางเรเดียม
อุ้ย
present หน่อย present หน่อย present หน่อย present หน่อยว่าร้านเราบริการอะไรบ้าง อ่ะ
แล้วเราบริการกระปะยาง บริการนอกสถานที่บริการเติมลม
อ่า <laughs>
ถึงที่บ้านเลยครับ
เติมลมถึงบ้านเลยเหรอ
ใช่
เอาแบบจริงจังเอาขอแบบจริงจัง
เติมลมถึงบ้านเลย
ช่างชอบอะไรนะ
ช่างเป็นกระเทยครับ
ช่าง
ช่างเป็นกระเทย
ช่างชอบนอนเหรอพรุ่งนี้จะนอนพักผ่อนแล้วเหนื่อย
ใช่ช่างแม็กพานอน
ช่างแม็ก อ๋อช่าง
ช่างแม็กนอนเพลิน
อ๋อช่างแม็กนอนเพลินกับน้องภูพิงพาเพลินเหรอคะ อ๋อ
ช่างแม็กโกนเพลิน
โกนเพลิน
ใช่โกนเพลินด้วย
อ่ะอีกแล้ว ขายพ่อละขายพ่อละ อ่ะให้น้องภูแนะนำธุรกิจของตัวเองหน่อยว่าร้านช่างแม็กยางยนต์เนี่ยเขาทำอะไรบ้างเขาบริการนอกสถานที่ไหมหรือว่าทำแค่ในร้าน
บริการครับ
24 ชั่วโมงไหมหรือว่าไปเฉพาะตอนกลางวัน
24 ชั่วโมงครับ 24ชั่วโมงครับ
หรอ
มันเน่าเลยอย่างเนี้ย อ๋อ คือว่าอย่างอันเนี้ยทำตั้งแต่2 โมงเช้าจนถึง2 ทุ่มเนี่ย
ยางเส้นนี้นะ
ใช่ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
พ่อจ้างเส้นละเท่าไหร่
พอจ้างเส้นละ
กี่บาท
5 บาท
5 บาท แต่วันนี้หนูซื้อขนมไปหมดกี่บาทละ
20
200
ค่าไก่ล่ะไก่300 กว่าบาท
อะไรไก่หนูไม่ได้อยากกินแล้วแม่ซื้ออ่ะ
อ๋อแม่ยัดเยียดหนูเองอ๋อ
อืม
ครับพี่
ยัดเยียดลูกกูตัวนี้
อะอย่างเงี้ยแม่จะจบคลิปแล้วให้น้องภูพูดจบคลิปให้แม่เอามันจะ3
อย่าเบิ้ง
นาทีแล้ว
อ๋อหนูลืมไป
ว่า
ตอนนี้3 ทุ่มแล้วยังทำไม่เสร็จเลย
<laughs> อะไรจบคลิปให้แม่ก่อน
แล้วก็ 4 ทุ่มแล้วยังทำไม่เสร็จเลย
อะไรเร็ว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 
5 ทุ่มยังทำไม่เสร็จเลยยังเนี่ย
จบคลิปเถอะ
บ๊ายบายครับ
เอาแม่บอกว่าเวลาจบคลิปให้ทำยังไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับบอกกดไลค์กดแชร์กด
กอตะไคร้
ไลค์ กดแชร์
กดกอตะไคร้
กดติดตาม
แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็บ๊ายบายแล้วก็กดไลค์
สวัสดีครับท่านผู้ชม
กดแชร์กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดไลค์